สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้เล่าเรื่องพระพุธ หรือเรื่องของความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินทรัพย์สินนะคะ ผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาหรือระดับหรือจิตใจอะไรของเราก็ตาม แล้วก็เล่าเรื่องของดาวพุธ ซึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือคู่ครองหรือหุ้นส่วน ระยะเวลานี้เนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิเนี่ยยกเข้าสถิตในสุภะ ลัคนาราศีสุภะเรือนพิจิก เรือนสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขามีตำแหน่งเป็นศัตรูนะคะ มีดาวที่มีตำแหน่งเป็นประรออยู่ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้คุณไม่ค่อยได้อยู่บ้าน นะคะ หรือบางคนก็ไม่ได้อยู่กับคู่ แต่มันก็มีเกณฑ์บวกประเภทที่ว่าไปด้วยกันก็มีนะ ไปด้วยกันกับคนรักในเรื่องของการไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนไปวัด ไปในแหล่งชอบอยู่ในแหล่งที่ใกล้ๆน้ำ เพราะในเรือนนี้ต้องเรียกว่าการขับเคลื่อนของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนธาตุน้ำและเป็นดาวธาตุน้ำทั้งคู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่า ไปพักผ่อนหย่อนใจ ในสถานที่ที่มันใกล้ ท่าน้ำใกล้ลำน้ำใกล้แม่น้ำอะไรชอบช่วงระยะเวลารู้สึกว่าชอบที่จะอยู่ใกล้น้ำและทำให้มันใจเย็น นะคะ พันธุปัตตนิสุภะเนี่ยต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามีเกณฑ์ของ การเปิดร้านขายของเกณฑ์บวกนะขายของเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลหรือสนใจในวัตถุมงคลหรือเป็นเกณฑ์ที่ช่วงระยะเวลานี้อยากจะไปศึกษากฎหมายทำในเรื่องของกฎหมายหรืออยากจะไปบวชเรียนอ่านบทสวดหรือชอบสวดมนต์ จะมีเกณฑ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างนี้ แล้วเมื่ออยากทำอย่างนี้จะมีผู้ใหญ่ช่วยอุดหนุนช่วยดูแลช่วยค้ำชูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วบอกเลยว่าทำไปเถอะมันก็จะเกิดความก้าวหน้าในช่วงในอนาคตแต่ช่วงระยะเวลาของการเริ่มต้นจะมีคนเข้ามาช่วย support แต่ไม่ได้แปลว่าจะได้คืนเร็วอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าดาวพระอังคารหรือดาวเจ้าเรือนการเงินยังไปสถิตหรือตกที่นั่งลำบากอยู่ในเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมีนเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยดาวตรงนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นดาวเจ้าเรือน พันธุอย่างเดียวเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าระยะเวลานี้บางคนได้แต่งงานกับคนที่แก่ แบบอายุมากแล้วหรือไปพบเจอคนในเครื่องแบบหรือไปพบเจอคนที่แบบ อายุมากๆแล้วในเรือนสุภะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรือนที่มันเกี่ยวกับคนแก่กว่าคนที่มีวิชาความรู้มากกว่าคนที่พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยที่ มันสูงขึ้นน่ะ สิ่งที่แอดจะเตือนเจ้าชะตาคือระยะเวลาเนี้ยก็เหมือนแอดบอกเคยบอกว่าอย่ากวนผู้ใหญ่นะคะเพราะมันก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่อะ เขาจะพื้นเสียเขาจะอารมณ์เสียกับคุณในระยะเวลานี้มันกลายเป็นคู่ปะทะ นะคะ อย่าทำอะไรที่ล้ำเขาเรียกว่าล้ำเส้นของผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้เขาอาจจะอดทนกับคุณได้ แต่อดทนในระยะเวลาไม่นาน ปัตตนิสุภะก็ยังหมายถึงว่าช่วงระยะเวลานี้บางคนแต่งงานแล้วไปอยู่เมืองนอก บางคนได้คู่ครองเป็นผู้มีหลักมีฐานหรือเป็นคนที่อายุมากกว่า แต่ว่าคล้ายๆว่าเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเป็นคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นคนที่เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นคนคือต้องบอกว่าสุภะเนี่ยมันแปลได้เยอะมาก คือมีคู่เป็นผู้คงแก่เรียน หรือมีคู่เป็นผู้ที่ค่อนข้างเก่งในเรื่องต่างๆ ระยะเวลานี้บางคนก็มีโอกาสแต่งงานกับชาวต่างชาตินะ แต่ว่าแต่งเสร็จแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คือต้องเดินทางไกลๆนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับดาวรวมมันก็จะมีเกณฑ์แบบนี้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างผีเข้าผีออกหน่อยพระเกศเข้าเรือนสู่พระ ถ้าผู้ใหญ่ทำบุญมาดีคุณทำบุญมาดีระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ดีเปียบเลย ดีแบบดีมากๆ แต่ถ้าแบบว่า มีเรื่องเก่าวนกลับมาเจอคนเก่ากลายเป็นผู้ใหญ่คนนี้ โอ้โห ก็ลำบากหน่อย เพราะพระเกศน่ะผีเข้าผีออกอยู่แล้ว จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือจะเป็นเทวดารักษาตัวก็ได้ อยากให้เป็นเทวดารักษาตัวตลอดไปเลย ทำยังไงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ สุดท้ายแล้วเวลาที่พระเกศปล่อย เขาก็จะช่วยเหลือให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จ ง่ายๆขึ้นไป ทุกเรื่องแก้ไขปัญหาได้ง่ายๆ ระยะเวลานี้ระมัดระวัง เขาเรียกว่าระวังความยุ่งยากหรือมีคดีความกับคนที่มีความรู้สูงกว่าฐานะดีกว่าและเข้ามาเอาเปรียบ นะคะ ช่วงนี้บางคน บางเกณฑ์ที่มันเป็นบวกก็จะแต่งงานมีรถมีบ้านมีทรัพย์สิน ถ้าเกณฑ์มันเป็นลบ ช่วงนี้คุณก็ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังดาวพื้นดวงเกิดกันค่ะ สำหรับดาวพื้นดวงเกิดนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะ อยากรู้เรื่องให้มันมากขึ้นนอกจากฟังโดยรวมไปเพราะแอดบอกแล้วว่าการฟังรวมมันกระทบกับเจ้าชะตาไม่มากก็น้อยเนี่ย อยากรู้เรื่องมากขึ้นก็ไปอ่านในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดก่อน ก็จะเข้าใจมากขึ้นมีแค่8บรรทัดนะคะ เราเริ่มต้นกันที่คนที่มีดาวมฤตยูนะคะ มฤตยูในเรือนสู่พระช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะรำคาญผู้ใหญ่นะ หรือมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายบ้านรถที่ดินทรัพย์สินขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรก็ว่าไปนะคะ มีจังหวะของการทะเลาะเบาะแว้งกับศัตรูมีเรื่องของการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางในช่วงระยะเวลานี้แบบกระทันหันไม่ทันได้เก็บ เขาเรียกว่าไม่ทันได้เก็บข้าวของ มฤตยูในเรือนนี้เนี่ยบางคนเนี่ยก็เหมือนแอดบอกในดาวรวมมีโอกาสซ่อมบ้านซ่อมรถแต่บางคนมีโอกาสเปลี่ยนสถานที่ไปท่องเที่ยวคือมันมีเกณฑ์อย่างนี้เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาว คู่ศัตรู แต่ลักษณะที่มันอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็น่าจะให้ประโยชน์กับเจ้าชะตาอยู่นะคะคือมันไม่ได้รุนแรงกับการเป็นศัตรูอะนะมันก็ต้องทายทั้งดีและทั้งไม่ดีให้ แล้วระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นกฎอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าพุธกับราหูเนี่ยเจอกันเพราะฉะนั้นจะมีความเป็นพลิกแพลงเก่งพูดเก่งอะไรในระยะเวลาเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้หลงผิดทำเรื่องโกหกทำมันก็มีเรื่องของการหนึ่ง เป็นคดีความ ช่วงระยะเวลานี้เตือนอย่างเดียวเลยว่า ทำอะไรก็ตามอะ ระวังมีปากเสียง ระวังมีคดีความ ระวังผิดหวังจากบางเรื่อง เพราะคำพูดของเราที่มันรับปากแล้วไม่ทำนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระอาทิตย์นะคะ คนที่มีดาวพระอาทิตย์หรือดาวเจ้าเรือนอาริอยู่ในเรือนสุภะนะคะ ในพื้นดวงเกิดเนี่ย ต้องบอกว่าเวลาที่ดาวเจ้าเรือนอาริอยู่ในภพเรือนสุภะในพื้นดวงเกิดตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เจ้าชะตาเป็นคนที่ ทำงานอะไรก็ตามอ่ะ ก้าวหน้ายากเย็น ผู้ใหญ่ไม่ชอบ เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยมีตำแหน่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูอยู่ตรงเนี้ย ถ้าถามแอดว่าแก้ไขได้ไหมอ่ะมันต้อง อดทนมากเลย แล้วมันระยะเวลาของการแก้ไขมันจะกี่ปีก็ไม่รู้อ่ะ คือมันเหมือนกับมักจะเป็นศัตรูกับคนใหญ่คนโต ผู้ใหญ่ของคุณจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีศีลนะ ไม่งั้นก็ มีปัญหากับคุณ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในอดีตใครต่อใครทำอะไรมา ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็มาเจอกับพระพุทธใช่ไหมคะ มันก็สามารถที่จะ สมมุติมีคดีความในศาล ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเจรจานอกรอบได้เหมือนกันนะ แต่ว่า จะอดทนต่อความไม่ขี้โมโหได้ขนาดไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง จริงๆ1กับ4ในเรือนสู่พระเนี่ยมันจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเชื่อมหรือช่วยพูดหรือช่วยเหลือนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าลักษณะแบบนี้มันมีไม่ว่าจะได้อะไรมาหรือมีชีวิตอยู่อย่างไรในปัจจุบันไม่ได้ร่ำได้รวย แต่ว่าลงรูปใน Facebook ก็จะมีคนแบบหมั่นไส้อิจฉาริษยานินทาว่าร้าย และคนที่ทำก็มักจะเป็นผู้ที่มีความรู้ดูดีมีตำแหน่งดีกว่าคุณอะไรแบบนี้ค่ะ มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะ ประคับประคองหรือพูดคุยกับคนคนนี้ศัตรูที่จ้องทำลายแบบได้ไหม ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์ไม่ยอมหรอกนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ลูกน้องบริวารก็เหมือนกับสร้างปัญหาให้เจ้าชะตาอยู่เหมือนกันน่ะ พอสร้างปัญหาให้ผลงานก็ทำให้ถูกเจ้านายตำหนิก็เป็นไปได้ ดาวพุธอยู่ในเรือนนี้ส่วนพระศุกร์อ่ะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ยทำให้เจ้าชะตาอยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานไม่อยากอยู่ที่นี่ละ และ1กับเกตเจอกันก็ทำให้มีอำนาจบารมีเพิ่มขึ้นในเรื่องของการต่อรอง เพราะนั้นทะเลาะแหลกเลย นะคะแต่ทั้งหลายทั้งปวงในแอดก็มองว่าพฤหัสจรที่ถอยหลังอยู่ในเรือนสหัชชะแม้จะถอยหลังก็ยังส่งผลดีได้ ถ้าเกิดคุณมีความตั้งมั่นในเรื่องของการเจรจาประสานงานหรือว่าไปขอโทษขอโพยเขาอะไรเงี้ย มันเป็นไปได้ไหมอ่ะ ซึ่งแอดก็ว่าอันนี้มันอยู่ในพื้นดวงเกิดอะเนาะ ก็ไม่ต้องไปขอโทษหรอก ก็ปล่อยให้มันผ่านไป แล้วก็อดทน เพราะว่าเขามียศถาบรรดาศักดิ์ที่มากกว่าเรา คนที่เป็นศัตรูกับคุณตอนเนี้ย แค่อย่าไประเบิดซ้ำ แล้วระยะเวลานี้เนี่ยต้องระมัดระวังคนข้างตัว คำพูดที่พูดไปกับคนข้างตัว คนใกล้ๆมันรั่วไหลได้นะคะ หรือข้อมูลของตัวเองอะรั่วไหลไปในทางใดทางหนึ่งนะ ต่อไปสำหรับคนที่มีจันทร์ในเรือนสู่พระจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะ นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนนี้มักจะมีคู่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มี ลักษณะของปุตตะสู่พระเนี่ยถ้าปุตตะแปลว่าคนรักก็ต้องบอกว่าคนรักคู่ครองเนี่ยมักจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วเขาเจริญก้าวหน้าอยู่แล้ว หรือเขามีครบพร้อมอยู่แล้วแม้กระทั่งเรื่องของ คู่ครองคนรักของเขาอะ ปุตตะสุภะในลักษณะของความขัดแย้ง ต้องบอกว่าบางคนก็มีคดีความกับคนเคยรักกันนะคะ บางคนก็ 2 กับ 4 เนี่ย บางคนก็พูดเจรจารับปากอะไรไปแล้วไม่ได้ทำตามที่เคยบอกไว้ นะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะ มีความรักเกิดขึ้นกับคนที่อายุมากกว่า รักษาสัญญารักษาคำพูดนะคะ ถามว่าเกณฑ์ดีไหม พุธ จริงๆ พุธกับจันทร์เป็นคู่มิตรนะ มีคนเกื้อกูล มีคนอะไรอย่างเงี้ย คือดี พูดจาก็ดี ไปชักจูงหว่านล้อมใครก็ดี แต่ต้องระวังไอ้การชักจูงนั้นมันเป็นสิ่งดีหรือเปล่า มันเป็นของดีหรือเปล่า มันถูกกฎหมายหรือเปล่า ไปชักจูงให้เขามาทำ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดผลเสียตามมา แล้วก็เกิดความวุ่นวาย จริงๆดาวจันทร์นะคะ กับดาวพุธในเรือนเนี้ย มันเสียแค่มาตรฐานดาว คือด้านหนึ่งเป็นศัตรู ด้านหนึ่งเป็น นิจอย่างเงี้ย นิจก็คือแบบเรื่องของคุณงามความดีมันบรรเทามันน้อยลงอะนะคะ เพราะนั้นมันมีเกณฑ์อีกนะว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ไม่อ่อนหวานต่อผู้ใหญ่ แม้จะมีคำพูดคำจาการเจรจาที่ดี รู้จักประนีประนอม แต่บางครั้งคำพูดของเราก็ไม่เข้าหูผู้ใหญ่ง่ายๆเลย ทั้งๆที่มีเหตุมีผลมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงระยะเวลาเนี้ย จะทำงานทำการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ขายของขายอะไรต่างๆที่มันจะต้องไปพูดไปรับปากไป ฟันธงอะไรพวกเนี้ย ระวังด้วยว่ามันจะผิดแผนผิดเพี้ยนไป แล้วมันจะกลับมาเล่นงานเจ้าชะตาในเรื่องของคลิปของอะไรต่างๆที่มันเปิดวนกลับมา เขาเรียกว่าอดีตกลับมาเล่นงานนะคะ การรับปากอะไรต่างๆต้องมั่นใจก่อนนะคะ ช่วงนี้จริงๆก็ได้ดีเพราะปากและได้เสียเพราะปากได้เหมือนกัน นึกออกไหม คือได้เสียไม่ได้แปลว่าได้เสียเป็นเมียผัวนะ ได้มีความเสียหายเพราะปากก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้พลังจากการพูดการเจรจาต่างๆให้มันเป็นไปทิศทางที่ดี แต่ส่วนมากจะสร้างศัตรูไง ถึงต้องเตือนนะคะ ส่วนเอกสารสัญญาต้องละเอียด เพราะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการแบบ ถูกเอาเปรียบนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระอังคารนะคะ คนที่มีดาวพระอังคารอยู่ในเรือนนี้นะคะ เจ้าตาพื้นดวงเกิดเนี่ยเป็นคนที่ คิดใหญ่ทำใหญ่ มักจะใฝ่ไปในทิศทางที่ดี และเมื่อเติบโตก็มักจะมีตำแหน่งหน้าที่ดีส่วนมากก็ไม่ต่ำกว่าเรื่องของการเป็นหัวหน้า เป็นทหารตำรวจก็ได้ แต่ส่วนมากก็คือพออายุประมาณเลยสัก50ไป เจ้าชะตาก็มักจะได้เป็นระดับผู้บังคับบัญชา ช่วงนี้นะคะ อาจจะไปข้องเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย การต่างประเทศหรือการศาสนาเพิ่มขึ้น ช่วงนี้บางท่านก็มีเกณฑ์ของการ ขยายสาขา ทำงานต่างๆได้ดี สิ่งที่พึงระวังคือเวลาดาว36ดาว34อยู่ในเรือนเนี้ย เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการไปยุ่งกับ คู่ครองของผู้ใหญ่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองรุ่นพี่ คู่ครองอาจารย์ครูบาอาจารย์ คู่ครองของคนที่คุณเคารพนับถือเห็นไหม อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีจริงก็ในโหนกระแสก็มีไง เห็นไหมพันตำรวจเอกกับพลตำรวจเอกอะเห็นไหม มีผู้หญิงอยู่ตรงกลาง ก็คือมันมีเกณฑ์ของการไปยุ่งเกี่ยวกับคู่ของพี่ที่ตัวเองเคารพครูที่ตัวเองเคารพ ดาวมันเป็นลักษณะถูกฟ้องร้องไปเกี่ยวพันกับคดีความนะ คนอายุน้อยกว่านำปัญหามาให้ ได้เพราะว่าไอ้การที่คนอายุน้อยกว่านำปัญหามาให้เนี่ย มันเป็นทุกดาวไม่จำเป็นจะต้องมีดาวไหนคุณมีโอกาสโดนหมดแล้ว เกิดความเสื่อมเสีย ชื่อเสียงนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีดาวพระพุธ คนที่มีดาวพระพุธในเรือนสุภะนะคะ เป็นคนพูดเจ็บเหน็บเก่งอะนะปากแรงนะคะ และพุธในเรือนนี้เนี่ยกระทบกันถามว่า มีความดีงามอะมันก็ต้องจำแนกนะจำแนกอาชีพอะ พุธเก้าที่จะส่งผลดีงามมันเป็นพวกทนายความเป็นพวกที่ต้องใช้คำพูดการเจรจาเนี่ยไล่บี้สอบสวนสืบสวนหรือทำอะไรต่างๆก็ตามที่มันต้องใช้คำพูดการเจรจาเจาะเข้าไป ดาวพุธในเรือนที่9เนี่ยในพื้นดวงเกิดเนี่ยต้องหัดนะ หัดพูดบวกหัดคิดบวกหัดกล่าววาจาบวกบวกหรือแม้กระทั่งกล่าวคำสวดมนต์ดังๆแอดถือว่ามันเป็นกรรมแบบหนึ่งนะคะพุธในเรือน9นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ย เรื่องเก่าๆกลับมาเบียดเบียนศัตรูเก่ากลับมาเบียดเบียน จะทำอะไรคุณได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันเป็นคู่ศัตรูมันพร้อมเบียดเบียนแอดว่าเขามีจุดอ่อนของคุณเพราะว่าดาวอังคารของคุณอยู่ในเรือนปุตตะ ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ดาวตนุรักษ์ถอยหลังนะ อยู่ในเรือนสหัชชะ การเดินทางมักจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีปัญหา ที่สำคัญเอกสารหลักฐานนี่ต้องดูแลให้มากที่สุด เพราะว่าถอยหลังพร้อมกับดาวมฤตยู ช่วงระยะเวลานี้ระวังสัตว์เลี้ยงเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ทำให้เกิดเรื่องราวของความ วุ่นวาย บางทีอยู่ดีๆช่วงระยะเวลานี้ก็คุณเห็นไหมว่า ทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องรู้จักกันนะ ถูกด่าน่ะ แค่ออกโหนกระแสหรือเป็นข่าวก็จะมีคนไปพิมพ์ด่าเยอะแยะเนี่ย มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ที่อยู่ดีๆจังหวะเนี้ยพูดอยู่ในเรือนสุภะแล้วถูกบูลลี่ ถูกดูถูก ถูกเหมือนแบบโอ้โห ไอ้คนที่มันพูดเนี่ยมันเป็นคนดีงาม 1,800,000% น่ะ นะคะ ไม่รู้ว่าดีเท่าคนที่ไปออกรายการหรือเปล่า ต่อให้คนที่ออกรายการดูไม่ดีก็ตาม เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็อาจสำหรับคนที่ไม่ได้ไปออกโหนกระแส แต่พระพุธอยู่ในเรือนสุภะก็ต้องระวังคำพูดที่มันจะเกิดเรื่องของการเจรจาฟ้องร้อง หรือคำพูดที่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง พูดเจ็บเหน็บเก่งในสมัยนี้ไม่ได้เท่นะคะ เป็นคนน่ารำคาญและเป็นคนตอกย้ำย้ำคิดย้ำทำมากกว่าอีกนะคะ คือไม่จบอ่ะ การเหน็บคือแบบว่าเรื่องเนี้ยเคลียร์กันไปจบแล้วก็ไม่จบเหน็บกันอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสค่ะ คนที่มีพฤหัสในเรือนสุภะ พฤหัสตำแหน่งเนี้ยเป็น มหาจักรนะคะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนการงาน พฤหัสเป็นเจ้าเรือนตัวเอง ในพื้นดวงเกิดก็ต้องบอกว่าพฤหัสตำแหน่งนี้มักจะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จมากขึ้น คือเป็นเจ้าใหญ่ในตัวเป็นผู้มีคนเคารพนับถือเป็นผู้มี เขาเรียกว่าเป็นความขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานและ มักจะ เขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จในการทำงาน ตนุรักษ์สถิตในเรือนสุภะในพื้นดวงเกิด เป็นคนที่มีจิตใจแบบชอบช่วยเหลือคนอื่น และเป็นพฤหัสด้วยนะ แอดบอกเลยอะ การงานอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนอื่น เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็น นักค้นคว้า นักวิจัยอะไรที่มันทำประโยชน์ให้กับคนอื่นประมาณนี้ค่ะ มีเกณฑ์เดินทางไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนี่คือพื้นดวงเกิดมันดี มันมีชัยไปเกินครึ่ง นะคะ เพราะจังหวะนี้พระพุธเข้ามาเนี่ย เป็นคู่ศัตรูอาจจะเป็นแค่แบบระยะเวลานี้อ่านหนังสือมากไม่มีเวลานอนเลย หรือไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ ช่วงนี้จะต้องแบบไม่มีเวลาเลยรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน มันก็เป็นคู่ศัตรูประมาณอย่างนี้ได้ นะคะ ดาว5กับดาว4อยู่ด้วยกันก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของต่างประเทศด้วยกัน ในเรื่องกฎหมายด้วยกัน ในเรื่องของการเงินด้วยกัน ดีมากอะค่ะนะคะ สำหรับคนมีพฤหัสอะ ต้องบอกว่าก็ จะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ นะคะ ลักษณะนี้พฤหัสดันให้แหละ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีดาวพระศุกร์ คนที่มีดาวพระศุกร์นะคะ ก็คือเจ้าเรือนสหัสชะนะ มีเกณฑ์เดินทางไกล อันนี้เหมือนดาวรวมเลย เดินทางไกลไปที่ใกล้ไปที่ไกลได้หมด มีเกณฑ์ของเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเดิมที่เคยเกิดมา หรือช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์เดินไปยังสถานที่ที่ไปเที่ยวอ่ะ ไกลหน่อยแต่ว่าได้วนกลับไปที่เดิม เพราะว่าติดใจชอบนะคะ ช่วงนี้มันก็จะมีเกณฑ์แบบไปเที่ยวบ้านคนอื่น ไปนอนบ้านคนอื่น ไปอยู่บ้านคนอื่น อย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านตัวเองนะคะ จังหวะนี้ก็ เจ้าชะตามีเกณฑ์ได้ของมือสองของมรดกของที่คนอื่นยกให้อยู่ ก็เหมือนกับว่ามันก็มีมูลค่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดาว64เนี่ย ดาว64เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำในเรือนธาตุน้ำ ก็จะส่งผลในเรื่องของความช่างเจรจาของเจ้าชะตา เจรจาดีก็ดี เจรจากับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แต่ต้องระมัดระวังอะไรรู้ไหม เพราะว่าการเจรจาที่มากเกินไปอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรำคาญ ต้องพิจารณาตัวเองได้เอาให้พอเหมาะพอสมพอดี ไม่ต้องไปแบบไกลเขาเกินไปนะคะ คือช่วงระยะเวลานี้เข้าใจ ดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ตรงนี้จะกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าแบบกล้าขอกล้าทำผู้ใหญ่สนับสนุน รู้สึกว่าผู้ใหญ่สนับสนุนดี ต้องเผื่อใจไว้ด้วย เพราะมันเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ พันธุเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระอังคาร พระอังคารแฝงเงินการเงิน แฝงเรือนสุภา บางทีก็ไปเจอผู้ใหญ่ที่เรียกรับเงินด้วยนะ ก็มีเกณฑ์ประมาณอย่างนี้ นี่คือดาวพระศุกร์ พระศุกร์มันเป็นประนะคะ บางเรื่องอ่ะ มันไม่ใช่เส้นทางที่ใสๆ เวลาที่จะอยากได้อะไร พระศุกร์เป็นประนะ ก็จะไปเจอผู้ใหญ่ไม่ดีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระเสาร์ พระเสาร์เป็นราชาโชคนะ พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะ เจ้าชะตามักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ มีผลดีในเรื่องของการเรียนสูงๆ มีเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นเพื่อนที่อยู่ในแวดวงที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ จังหวะนี้เจอกับพระพุธเนี่ยต้องเรียกว่า มีเกณฑ์ที่จะได้ขายบ้านขายรถ มีเกณฑ์จะได้ที่ดิน ได้ทรัพย์สินในแบบที่ราคาถูก มีคนช่วยให้ซื้อได้ในราคาถูก หรือมีเกณฑ์ขายก็ได้ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ หุ้นส่วน คู่ครอง คนรักเนี่ยอาจจะขัดแย้งกัน อธิบายพูดคุยกันแล้ว ประสานประโยชน์กันแล้ว น่าจะเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเข้าใจกันทำงานต่อไปได้ กลับมาแบ่งสรรปันส่วนกันเป็นเปอร์เซ็นต์ให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ จัดการทุกเรื่องที่มันค้างแคลงใจให้มันชัดเจนที่สุดนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ระวัง ผู้สูงอายุมาหลงรักในฉันชู้สาวอย่างนี้นะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะ ต่อไปสำหรับ ดาว8 ดาวราหูเนี่ยเป็นมหาอุดนะคะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศ ลักษณะแบบนี้มักจะไปข้องเกี่ยวกับการงานที่เกี่ยวกับวัตถุมงคล เกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศเข้ามาอยู่ในภพเรือนสุภะ นั่นหมายถึงว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีความแปลกในตัวเอง หรือว่ามีเซนส์ หรือว่ามีความดีแบบพิเศษพิเศษ ไอ้เรื่องที่เจ้าชะตารู้สึกว่า ถูกใส่ร้ายถูกใส่ความสุดท้ายมันจะวนกลับมาให้เจ้าชะตาเนี่ย ได้รับเรื่องราวดีๆที่มากกว่าตอนที่ตัวเองเสียไป สมมติว่าเงินอะยกตัวอย่างนี้จะง่าย เงินหาย100คุณจะได้200จากคนอื่น คนมาช่วย หรือจะได้จากแบบ คือมันมีโอกาสได้รับเสมอในสิ่งที่เสียหายไป มันเป็นดวงชะตาที่แปลกสำหรับคนที่มี8เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนนี้ เพราะมันเป็นวินาศใช่ไหม เจ้าชะตาก็ช่วงระยะเวลานี้ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไร ดาวราหูซึ่งเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย จะมีผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษา คอยหนุนเจ้าชะตา เช่นแบบ โอ๊ย บริษัทเราอย่างงู้นอย่างนี้ก็ต้องรีบออกมาระงับความเสียหาย ประกาศตัวชัดเจนว่าจะช่วยอะไรเงี้ยค่ะ วินาศสุภะก็ประมาณนี้คือผู้ใหญ่เข้ามาช่วยประคับประคองในวิกฤตที่มันวินาศ แต่ช่วงนี้กระทบกับ6 กระทบกับ6ก็ให้ระวังนะ สำหรับบางคนที่ทำอะไรไม่ดีมาเลยนะ อยู่ดีๆก็ไปอัพโซเชียลอวดนั่นอวดนี่นะ ดาวลาภะของคุณนะตกอยู่ในเรือนวินาศติดคุกติดตารางได้เหมือนกัน อ้าว ตำรวจบอกว่าไอ้นี่ตามมาตั้งนานแล้ว ไม่มีเบาะแสเลย โผล่มาไลฟ์ TikTok เอาละเนี่ย ก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมีเคราะห์กรรมเป็นของตัวเองนะ ถ้าก่อนหน้านั้นไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสิ่งที่แอดถ่ายเนาะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระเกตค่ะ คนนี้ก็พิเศษมาก ดาวเกตในเรือนสุภะนะคะ เขาเรียกว่าเกตในราศีพิจิกนะ พระเกศเสด็จตั้งผู้นั้นอย่างรู้ธรรมเป็นหนักหนาเป็นอาจารย์ศิษย์ก็รักและบูชาแต่ใฝ่ตัวสูงกว่าฐานันดร พระเกศในเรือนนี้จะผลักดันให้เจ้าชะตาได้เป็นใหญ่เป็นโตจนกระทั่งสำเร็จ แล้วเกศถึงเกศในเรือนนี้ด้วยไง นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใฝ่แสวงหาในเรื่องของศาสนา บางคนพาครอบครัวเนี่ยไปวัดไปจำศีลไปอยู่วัดอะไรเงี้ยสัก3วัน5วัน7วันนะคะ บางคนก็ไปกับคู่นะขัดแย้งกันบ้างอะไรกันบ้างแต่พอไปถึงก็รื่นไหลดี คือระยะเวลานี้มันมีเกณฑ์ขัดแย้งเกณฑ์ปะทะอยู่แล้วแหละ บางทีก็ต้องฝืนใจเขาให้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรมันก็ทิศทางว่าไปได้นะคะ ดาวพุธเนี่ยกระทบกับดาวเกตอยู่ในเรือน สู่พระเลย มีเกณฑ์ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ ได้เห็น การใช้ชีวิตที่มันแปลกไปจากที่คุณเคยเห็น นะได้เห็นสิ่งที่คาดไม่ถึงอะไรเงี้ยลองดูก็มีโอกาสที่จะไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือพื้นที่ที่แบบไปเห็นแล้วรู้สึกเดจาวูอะไรเงี้ยค่ะมีโอกาสเดินทางไปเกตถึงเกตต้องเรียกว่ามีโอกาสรุ่งเรืองความสำเร็จพระเกตช่วยเต็มที่ ก็แอดชอบบอกว่าดาวเกตเป็นดาวพลิกฟ้าปาฏิหาริย์น่ะ เห็นไหมคะเวลาแบบเลข99อะไรอย่างเงี้ยด้วยความรู้สึกของแอดเองนะ แล้วก็ด้วยสถิติที่เก็บมาก็ต้องบอกว่าดาวเกตในเรือนนี้เนี่ย จะส่งผล ไปในทิศทางที่จะผลักดันให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จหรือมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศคนต่างประเทศเลย นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาและราศีมีนนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรือนสุภะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีนมากๆพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ